นี่คือคอมโบเบเบดที่ผมใช้ไปแข่งขัน และได้รางวัลกลับบ้านครับ ล่าสุดผมไปแข่งเบเบดมา เป็นรายการแข่งของ Dash X ซึ่งครั้งนี้มันมีความแปลกใหม่ตรงที่ว่าเป็นการแข่งแบบทีม 3 คน ใช้เบเบด9ตัว และชิ้นส่วนห้ามซ้ำกันเลย มันยากตรงนี้แหละ เราจะจัดยังไง 9 ตัวไม่ซ้ำกันเลย แล้วในมือนี้ก็เป็น deck ที่ผมใช้การเรียงลำดับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย แล้วก็ทำให้ทีมผมชนะรัวๆไปจนถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ตัวแรกผมใช้เป็น Shark Scale ครับ คอมโบคือไม่มีอะไรเลยก็คือเป็น stock combo มาแบบไหนลงแบบนั้นโจมตีศัตรูรวดเร็วแล้วก็ burst finish ได้ง่ายมาก บางทีก็ชนะ spin แบบงงๆ อาจจะด้วยเพราะว่าตัวที่เตี้ยมากๆก็ได้ครับ รอดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับ มันแน่นอน ตัวที่ 2 Aero Pegasus ครับ เบเบสุด rare หายาก ใช้คอมโบเป็น 160 Rush เน้นโจมตีแรงโจมตีไวหวังมี spin ตอนท้ายนิดหน่อยทำผลงานได้ดีมากเหมือนกัน ตัวที่ 3 Phoenix Wing ผู้ผ่านสงครามมากับผมอย่างโชกโชนครับ ใส่ 760 เพื่อให้มีน้ำหนัก balance ที่ดี คู่กันไปกับ base ของ Phoenix Wing ที่มีน้ำหนักมากอยู่แล้ว ลดความสูงจากการใส่ Rush ลงมาเป็น Low Rush เพื่อไม่ให้ base ตกหรือหัวทิ่มเกินไปครับ โดยรวมแล้วทั้ง 3 ตัวเป็นเบเบที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับผมแล้วตอนนี้ แต่ผมก็ไปแพ้ตอนรอบ 8 ทีมสุดท้ายถือว่าเข้าไปได้ลึกมาก ได้รางวัลกลับมาเป็นกล่องสุ่ม CX08 สุ่มได้โคบอลดากูนแต่อยากป้ายยาทุกคนมากเลยตัวนี้ต้องมี